ไปครับ
แรปเปอร์สวัสดีครับหน่อยลูก
ไม่อยากจะครับ
ทำไมอะลูก
ไม่มาจีครับ
ไม่หวัดดีครับได้ยังไง ไม่เก่งไงถ้าคนไม่หวัดดีครับ
กิน เอ็น อา
กินในข้าวได้ลูก เสียงไก่ร้อง ตอนนี้เรากำลังกิน
ยังไม่เหนียว
อืม
ยังกูกระยองเปียกเปียก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยค่ะ นี่มาอัปเดตมังอีโตงค่ะ ใต้ก็มีเด้อพี่น้อง อยู่หลอดก็มี ตัวใหญ่เพิ่นสิหลอดปลอดภัยแน่ เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ ฝนตกเบิดคืนเลย ผลปรากฏว่าน้ำ น้ำฝนมันสาด สาวหนุ่ยเลยแก้ปัญหาด้วยการเอาเขาเฮือนเลยค่ะ เอาอีโตงเข้ามาในเฮือนเลย นั่นค่ะ อีโตง ตั๊กแตน ปาทังก้าโมจีนนะคะ นี่ค่ะ เกิดเป็นลูกผู้ชายคนเดียวในเฮือนมันก็ต้องซอยแม่ทำมาหากินจังซี่ล่ะลูก มึงนี่ได้ต้นข้าวเปียกนี่ พากันมาเอาต้นข้าวเปียกไปให้ตั๊กแตนด้วยค่ะ นี่ไง ต้นข้าวเปียก
เดินดาวเปียก
เออ อ้าว ใช้มีดด้วยความระมัดระวัง ก็นี่แหละ พ่อใหญ่ นี่ไงต้นนี้ครับ พ่อใหญ่นี่ต้นนี้ครับ นี่เอาเลยเนี่ย ตัดเอาเลยลูก มาตัด เอามีดมาตัด โอ้ยอย่าตัดสูงสิ เอาจับก่อน แล้วก็อันนี้ลงข้างล่าง เออ ระวังแล้วไปวางกองไว้ เอาไว้ไว้ให้ตั๊กแตน แล้วนี่คือเสือผู้บ่าวไหลอ่อยเด้อค่ะ เห็นงานก็บักจัดเปิดกับเมื่อยแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันไปตัดต้นนี้ <laughs> ก็เอาหญ้าที่เราเว้ยลูกพี่นี่ได้หญ้าก็หญ้านี่ลูกนี่ ตัดบ่ขาตรงนั้น ตัดกับเสียถ้าจะไปเว้ย คุณก็ไผ่พี่น้อง มีหน่อใหม่ปะเนาะไปซองมันก่อนเด้อนั่นน่ะเอาถั่วนะโอ้ตัวคือหูนอมันตัวอย่าไปซับไก่หลายพ่อใหญ่ตัวซับติดเตี้ย มันสิกินอีหยังเยอะ เอามาตัวมาถือกล่องให้แม่นี่แม่สิเอาเองเอาเอานี่เอาโอ้ตัวนี่เมีย นี่นี่นี่หน่อไม้นี่ทายลงทายแม่ที่ละมีอีกบ่ โอ้แม่หนุ่ยรักซ้ำหน่อไม้เขาเด้อค่ะ จากสวนไปดอกนี่ว่าตรงๆว่ารักนั่นละค่ะ ร้อยร้อย ของพี่น้องเจ้าของนี่ละ โอ้บ่มีอีกละไปเถอะพ่อใหญ่ปะพอไป มา เอาหน่อไม้อ่ะ หน่อไม้คือเหลือหน่อเดียวแม่ซับได้บักอย่างหลายหน่อ เฮ้อพ่อใหญ่ โอ้จะแม่งกูอยากขึ้นอยากน้ำสุดสุดเนาะให้หน่อใหม่อีกหน่อหนึ่งได้เยอะ เอาไปเอามาจี ไปแลนหนึ่งสองสาม วิ่งหนึ่งสองสามเอาทหาร เด็กชายพันพศทั้งหมดแถวตรง ไปเอาหน่อไม้ที่เหลือมาเดี๋ยวนี้ ไปวิ่ง เอาก็วิ่งสิเวลาแม่บอกอย่างเงี้ยน้องก็วิ่งไปเอาหน่อไม้มาสิ
จะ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 เอาไหม
นั่นไงหล่นอยู่นั่นน่ะใช่ไหม
ไม่ได้อะ
เอาแต่มันจะไม่ใช่อ่ะก็หล่นอยู่ตรงนั้นไปเอามาเร็ว แม่ถืออันนี้ไว้รอมา ไปอีกอันนึงวิ่งไปเอามาให้แม่หน่อยแม่ไม่มีเออไป บอกง่ายบอกกันหูเหลืองอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ยจะแม่งกูเมื่อยน้ำสุดเด้ ก็ก็สิเมื่อยเนาะ <laughs> ขอบคุณครับอันนี้จะกินไหมทำอะไรกินดี เอา อ้าวพี่น้อง กำลังหามใจเจ้าของอยู่ค่ะ แม่หนุ่ยสั่งไว้ว่าห้ามไปจับตั๊กแตน ตอนนี้นั่งอยู่ในขอกตั๊กแตนกันเด้อค่ะ ตั๊กแตนตอนนี้ยายเขามาไว้ทั้งในเด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้พายุสิเขาหนุ่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาเขามาไว้ทั้งทั้งในทั้งในเฮือนก่อน ตั๊กแตนก็หลายขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ ไก่สิได้ เห็นแล้วว่ามันเป็นจังไดแน่ น่ะโอ้ยแต่มันเห็นศัตรูศัตรูมาแรงมากล่ะค่ะ อืม แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ยดิ้นรนสู่กันไปเนาะบ่ว่าแต่ไผ อย่าไปจับเขานะห้ามนะลูกนะ ยานี่พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วไปเกี่ยวกับแม่เด้อค่ะ เปอร์ครับ เบิ้งค่ะพี่น้อง นี่เขากินใบข้าวเปียก ไปแล้ว ให้เบิ่งอีโต่งที่กำลังใหญ่นะคะ เผื่อว่ามีไผเพิ่นอยากเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อค่ะ อันนี้หนุ่ยใช้ความการซูมเอาเด้อค่ะ ขนาดตัวของเพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดดอกค่ะ ก็ประมาณส่ำแมงวันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ก็ใหญ่ ตัวน้อยออกมาใหม่ก็กำลังน้อยอยู่จั่งซี้นะ นี่ก็คือความหวังล่ะค่ะพี่น้อง คาดหวังเหมือนกันว่ามันสิเฮ็ดรายได้ให้สาวนุ้ยได้นะคะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อันนี้ก็ถ้ามันมันใหญ่มันหยังมาก็สิทำการขายล่ะค่ะ ไผสนใจก็สั่งจองออเดอร์มาไว้ <laughs> อีโต่งบ่ทันใหญ่เลยค่ะ แต่ก็อยากขายแล้วเด้อค่ะ นี่เบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นกินมันก็กินบ่ยากดอกพี่น้อง แนวหาแนวแนวที่มันกินก็หาได้ในเรือนเรานี่แหละ บ่ได้ยากเลย เพียงแต่ว่าถ้ามันมันใหญ่ขึ้นกว่านี้คือเขาบอกว่ามันสิกินหลาย กินหลายส่ำงัวตัวหนึ่งเพิ่นว่า แต่มันก็บ่เกินความสามารถคนดอกค่ะ มันก็ไปหามาให้มันกินได้ก็บ่ได้ยากปานใด มันก็นั่งเบิ่งมันก็เพลินดีเดะล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย มันเป็นยวมยับยวมยับอยู่ เป็นตาม่วน เนี่ยซูมเข้าไปให้เบิ่ง อันนี้พ่อใหญ่จัสเปอร์นี่ก็หักห้ามใจเจ้าของคือกันล่ะค่ะ สิบ่จับมัน
คนที่ไหนนะคนที่ไหนนะ คนที่ไหนนะตรงนั้นน่ะ โอ้จะเป็นตาเสือเถอะเว้ย คนที่มองนี้นี่ เออมองไหนก็คนไป คนที่ใส่ก็ได้ อย่าบ้านกองที่หลังพี่น้องก็เบิ่ง โตกันเนาะ อ้าวไปที่บ้านไปบ้านที่เราลูก
แม่ทำไม
คุณเอาไปปลูกทางนู้นเนี่ยตรงนู้นไปทางนู้น
ไหนอะ
โอเค เสียวเด้ ระวังหมดได้หมดไหนหมดตาม ไปปลูกทางนะ
ไหนอะ
อืม เอาเอาเอาไปปลูก ได้ปะ ปลูกได้ปลูกได้ เอาไปปลูกมั้งมองไหน หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย คุณต้องไหนก็ได้ลูกคุณเลย
จากนี้ก็คือการซอยกันปลูกหญ้าค่ะ สองคนกับพ่อใหญ่จัดเปิด ปลูก ปลูกงูงูปลาปลาไปล่ะค่ะพี่น้อง เกิดได้เบิดน่ะมันเกิดขึ้นเบิดแหละ หญ้าที่เราปลูกก็คือหญ้าหวานนะคะ ปลูกไว้เพื่อว่าได้ใช้เนาะค่ะ มันก็ได้ใช้คือเก่านั่นล่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหนุ่ยกับน้องจัดเปิดกับศิลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอ้ยบักจัดมันงองแงพี่น้อง มาจัดการมันแน่เร็ว